แอปโยวันดี มันไม่ได้แซกมันแก่มันเป่าแก่ๆเกินไปแซกมันไม่หวานพอดีซอแต่ด้วย เนี่ย มันไม่แป๊ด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 มันต้องแป๊ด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 มันแป๊ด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 ไม่ได้มันต้องแป๊ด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  เนี่ยเดี๋ยวดู ถ้าการตีกลองนะเซเบนกับแจ็คนะเซเบนตีดีกว่าเยอะดูดิ เนี่ย ย่ำกระเดื่องเหมือนแรงไม่มีอ่ะ ทึบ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 มันมันมันไม่ดึบดึบมันทึบทึบมันไม่ได้ วงสอดสุพรรณ ไม่ได้ สู้กระดัดแบนไม่ได้เท่าเท่าที่ฟังมาตอนนี้นะเท่าที่อยู่มารู้นะ คิดถึงครับซอแต่ เนี่ยคีย์บอร์ดอาจารย์บางเล่นมันคนไม่มีแรงอะดิ้ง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 เนี่ย ดิ้ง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 เนี่ยมันไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวเปิดซ้ายขวาเทียบเลยว่ากระลัดแบนเนี่ยเขาเล่นยังไงนะ ไม่ว่าจะเป็น percussion เป็นเสียงทำปุงทำเป็ดมันดีกันเยอะ อันนี้กระลัดแบนนะเป็นไงใส่แจ๋วไว้นี่สอนสุพรรณ มาสักคุณเลยดูดิอะ แล้วอะไรไม่อะไร นี่พี่อ้นมาแล้วเบนซ์พี่อ้นครับขอ เซเบนซ์นะครับไลฟ์สดทุกวันนะครับโปรโมทไมค์ให้ได้นะครับขอไมค์ให้ เซเบนซ์สักตวงได้ไหม นะ อ้าวมาไม่ได้มาคุงมาคิงอันนี้ฟังกระลัดแบนวงเสียเบนซ์ นะ กระเดื่องนี่แท็กตึกตึกตึกมันมีแรง นะเครื่องเป่าไฟกิ๊กอ่ะดูวงศรสุพรรณ เบนเบนเบนพี่อ้นบอกเอาไปเลยทักหาพี่อ้นส่วนตัวเลยเนี่ย A O N M U อะไรเนี่ยพี่อ้นมิวสิกเนี่ยวัชรพงษ์คำสอนปัตตะแบกงามเนี่ยติดต่อเลยทักส่วนตัวไปเลยเอาไม้ไปเลยให้เขาส่งให้ออกค่าส่งเองเด้อ อันนี้กระดัดแบนดูนี่ศรสุพรรณ มันขุนพอมันขุนปุ๊บมันเหมือนเอาตีแบบ ไม่มีแรงเล่นคือเอาตีเขาอายุเยอะแล้วศรสุพรรณนะนะ แล้วอะไรไม่อะไรเบนซ์มึงคิดดูว่าพี่แขกรับงานยันปีหน้านู้นแล้วสงกรานต์ไอ้เหี้ยน้องตีเคยอยู่ถึงหรือเปล่ายิบหาย รับสุ่มสี่สุ่มห้าบ้าไปแล้ว สวัสดีพี่เชนกองชน อันนี้วงที่ผมเปิดอยู่นี้นะครับ สอนสุพรรณเล่นนะครับ อันนี้คือวงกระลัดแบน โอ้กระลัดแบนดังอะไรอย่างงี้วะ นี่มันต้องวงสอนสุพรรณนี่พี่แขกดูดิ พี่แขกดูนี่นี่ดูวงกระลัดแบน กระป๋องกระแป้งเหมือนเปิดคอมนี่วงสอนสุพรรณดู หนาเสียงหนาเสียงลึกเสียงนุ่มดู เหนื่อยแรงเนี่ยพอร้องปุ๊บมันตรงคีย์ปั๊บเลยเนี่ยไหม อ่ะฟังกระดาษแบน ปองปองแป้งแป้งปองปองปองแป้งเหมือนเปิดคาราโอเกะคอมเก่าๆอ่ะ โอ้ นี่สอนสุพรรณนี่นิ่งเลยตึบตึบกระเดื่องนี่แบบหนึบมันมันไม่ปึ๊กนะมันหนึบหนึบหนึบ ชัดเกินไปกระลัดแบน ไอ้นี่กันร้อน <laughs> เนี่ยแล้ววงวงสอนสุพรรณเป็นวงที่มีคุณภาพนะครับ วงที่แบบโอ้โหเจ้าภาพต้องจองล่วงหน้าไม่ว่าไม่ไม่ได้คิวก็คิวเยอะ เล่นดีเล่นดีร้องตีแน่น อ่าแล้วฟังกระดาษแบน แค่เสียงปืนก็ไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้ที่เอาเดี๋ยวเพลงเร็วอ่ะ เพลงเร็วอ่ะกระดาษแบน ก็เนี่ยกระเดื่องปุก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 เนี่ย นี่มันต้องวงสอนสุพรรณนี่ โอ้โหเนี่ย เหมือน เหมือนเอาดนตรีสมัยก่อนมาลงกับสมัยใหม่มา battle กันน่ะแล้วมันดังดีมากสุดยอด ไม่มีวงไหนดีเท่าวงสอนสุพรรณอีกแล้ว เอ้ยเจ้าภาพโอนตังค์ให้ยัง เนี่ยเนี่ยวงสอนสุพรรณ อ่ะกระดาษแบน แป๊ดแป๊ดเหมือนเปิดคอมมาแป๊ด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 เนี่ย ตุ๊กตึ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 กนี่มันมันมันไม่ได้มันต้องเนี่ยนี่ในวงสอนสุพรรณนี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะทุกคนนะ วงสอนสุพรรณ